สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์พามาไหว้ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ นี่นะครับ ในญาติธรรมนะครับผม ครับตามกันมานะครับ ตอนแรกนะครับต้องไหว้พระตรงนี้ก่อนนะครับต้องไหว้พระตรงนี้ก่อน กราบพระหน้าโบสถ์ที่มีที่มียักษ์นะครับ มียักษ์อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เข้ามานะครับ เข้ามานะครับในโบสถ์นะครับ อย่างแรกหยอดตู้ก่อนนะครับ หยอดตู้ก่อน นะครับ เตรียมแบงค์ย่อยเตรียมอะไรมาให้ดี หยอดตู้ก่อนนะครับ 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 มามามาที่นี่ต้องแลกแบงค์ยี่สิบมาเยอะๆนะครับ นะ หยอดตู้ก่อนนะครับ ตู้ เวลามาทำบุญขอพรนะครับ ถ้าอยากสมหวังนะครับ ต้องหยอดทุกตู้นะครับ หน้าพระประธานจำไว้นะครับ คุณพระ จะได้ช่วยเหลือ เขาเรียกว่ามหาเทพรัญจวน นะครับ อ่า ตรงนี้อีกนะครับ อาจารย์ชอบ ทำบุญทุกตู้นะครับ วัดต้องใช้ปัจจัยนะครับ ใครใครอยู่ในละแวกนี้ ใครอยู่กทมมาทำบุญวัดหลวงปู่เผือกนะครับผม อาจารย์จะบอกว่าวัด กำลังทรุดโทรมนะครับ คือใครมาทำบุญเนี่ยได้มหากุศลมากๆ ซ่อมวัดซ่อมวานะครับผม ซ่อมวัดซ่อมวา นะครับ ทำไปเถอะครับ ทำไป ครูบาอาจารย์อยู่ใกล้บ้าน ดีหมดครับ ดีหมด เนี่ย นะครับ หยอดก่อนนะครับ พอหยอด พอหยอดทุกตู้เสร็จแล้วนะครับ ก็มากราบ กราบหลวงปู่สามครั้งนะครับ แล้วก็ บนท่านเลยนะครับ บนท่านเลย บนว่าที่เนี่ย ท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเกี่ยวกับการขายที่นะครับ ขายที่แล้วก็ขอเรื่องงานนะครับขอเรื่องงานงานก็คือเงินนั่นแหละครับคือถ้าขายที่เนี่ยคือชาวบ้านน่ะเขาจะบนหัวหมูเก้าหัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคือบนบนเป็นเป็นหัวหมูนะครับแล้วหัวหมูเนี่ย ทางวัดเนี่ยก็จะแจกจ่ายให้กับคนงานก่อสร้างอีกทีนึงนะครับผมคือคืออย่าไปดูดราม่าในในคลิปนะครับอันนั้นคือเขาเขาบ่นเงินเป็นเยอะมากเลยนะครับเราแค่นี้นะครับอันที่สองคือขอเรื่องงานขอเรื่องงานจะมาทำบุญกับท่านนะครับจะมาทำบุญกับท่านพันสองพันอะไรก็ว่ากันไปนะครับขอให้ได้งานอย่างนี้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 หรือขอให้ ขอให้อ่าขายของได้เท่านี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 ้ขอไปเลยนะครับขอเอ่ยเสียงไปเลยคืออย่าไปอายนะครับอย่าไปอายอย่างอาจารย์มาเนี่ยอาจารย์อาจารย์ขอตรงๆเลยอ่ะขอตรงๆเลยคือคือถ้าได้อาจารย์ก็กลับมาทำบุญนะครับกลับมาทำบุญนะครับ อย่างสมมติว่าอาจารย์เนี่ยอาจารย์ตั้งเป้าไว้เนี่ย ขอให้อ่าดวงจิวเวลรี่เปิดขอให้ได้ขายขายให้ได้แบบอ่าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย ถ้าถ้าลูกขายได้เรื่อยๆนะลูกเฉพาะวงใหญ่ลูกก็จะมาทำบุญทุกวงเนี่ยอาจารย์จะของงี้เลยนะครับของงี้เลยพวกเราก็เหมือนกันสมมติว่าสมมติว่าเคเนี่ยขอขอเรื่องงานประจำเคก็ ถ้าได้เนี่ยเคจะมาทำบุญพันหนึ่งสองพันอะไรก็บ้านไปอย่างเงี้ยส่วนอุมิมเนี่ย อุมิมขอเองเนี่ยก็จะเป็นงานอ่างานขายออนไลน์เดือนหนึ่งเนี่ยขอยอดขายแบบเจ็ดหมื่นอย่างเงี้ยกำไรเจ็ดหมื่นเงี้ยกำไรนะกำไรอย่างเงี้ยอุมิมจะมาทำบุญกับท่านอ่ะพันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาว่ากันไปตามนี้นะครับตามนี้นะ กราบก่อนนะครับทำบุญเสร็จแล้วแล้วก็กราบแล้วก็ค่อยขอท่าน ตอนปิดทองเนี่ยขอท่านเลยนะครับ ทุกคนมีแผ่นทองอยู่แล้วนะครับ ขอตอนปิดทองนะครับขอตอนปิดทองกราบกราบท่านก่อนนะครับกราบท่านก่อนหกครั้งนะครับ อ่าสายสายสายวัดเราจะกราบหกครั้งนะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระคุณบิดามารดาพระคุณครูบาอาจารย์พระคุณญาติพี่น้องนะครับ คุณปู่ขอให้ลูกขายแหวนได้นะครับ ลูกจะมาทำบุญ กับหลวงปู่ทุกวงเลยถ้าเป็นที่เป็นวงใหญ่ๆนะครับหลวงปู่ ถ้าวงเกินสี่หมื่นขึ้นไปนะครับ ลูกจะมาทำบุญกับหลวงปู่ตลอดเลยครับ ทุกวงเลยนะครับหลวงปู่นะครับ จะมาช่วยบูรณะวัดนะครับผม ตั้งแต่สี่หมื่นขึ้นไปลูกจะมาทำบุญกับหลวงปู่ตลอดเลย ไม่ขาดนะครับผมไม่ขาด มาเลยครับมามามาปิดเลยครับปิดเลย องค์นี้ชื่อ หลวงพ่อศิลป์นะครับอ้าวหลวงพ่อสัน
วัดสินนะวัดสิน
พ่อศิลป์ครับหลวงพ่อศิลป์
วัดสิน
อยู่ตรงนี้นะครับ อ๋อมีรูปปั้นหลวงปู่ทองด้วยนะ หลวงปู่ทองเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ของท่านนะครับเป็นศิษย์รุ่นน้องสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับท่านมีลูกศิษย์ลูกหารวมถึงหลวงปู่เผือกด้วยเนี่ยหลวงปู่เผือกเนี่ยจะเป็นก้นกุฏินะครับ ก็จะมีหลวงพ่อจาดหลวงพ่อจงหลวงพ่อคงหลวงพ่ออีนะครับที่เป็น ลูกศิษย์หลวงพ่อทองนะครับ เนี่ย หนึ่งในนั้นคือหลวงปู่เผือกหลวงปู่เผือกเนี่ย หลวงปู่เผือกเนี่ยคนสมุทรปราการคนปากน้ำเนี่ยจะเรียกท่านว่าเทพเจ้า เทพเจ้าเมืองปากน้ำนะครับคือคนไหนจะลงเรือจะค้าขายจะอะไรอย่างเงี้ย จะเอา จะเอาเรือลงทะเลอะไรเงี้ยต้องมาบอกกล่าวท่านก่อนจะได้ จะได้ผลกำไรจะได้อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากๆเลยนะครับต้องมาบอกกล่าวท่านนะครับต้องมาต้องมาขอท่านขอให้อย่าเกิด พายุเลยอย่าให้ อย่าให้มีอุปสรรคเลยอย่างเงี้ยท่านจะช่วยเหลือมา ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับหลวงปู่เผือกนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับผมเนี่ย นะครับ เรียกได้ว่าเป็นศิษย์เอกนะครับผมของ อ่า หลวงพ่อทองหลวงปู่ทองวัดราชโยธานะครับคือ ทั้งสององค์เนี่ยทั้งหลวงปู่เผือกแล้วก็หลวงพ่อทองเนี่ยชาวบ้านนะจะเรียกหลวงปู่หลวงปู่กันหมดนะครับอ่าเรียกหลวงพ่อไม่ได้นะครับผมและให้เรียกหลวงปู่นะครับให้เรียกหลวงปู่นะครับ นะใครที่ชอบอ่าชมภาพเขียนโบราณนะครับก็คือที่เนี่ยจะมีหมดนะครับเนี่ยนะดูนะครับเนี่ย เนี่ยโบราณเชียวนะครับภาพเขียนอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ย
องค์นี้เราก็จะองค์สององค์องค์
ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับมาเลยนะครับมาเลย มาเลย มาบนเลยนะครับ คืออย่าไปซีเรียสเรื่องการบนนะครับคืออาจารย์จะบอกว่ามันเป็นวิถีการทำบุญเราขายของแล้วเท่านี้เรามาทำนุบำรุงวัดเท่านี้นะครับคือคิดซะว่าเราเล่นเกมตอนเด็กๆนะครับก็คือคุณพระคุณเจ้าท่านช่วยแล้วคำว่าเล่นเกมก็คือทำเอาสนุกทำให้มันเป็นบุญกุศลนะครับคิดซะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันนะครับคุณพระคุณเจ้าจะได้ช่วยเหลือให้เราค้าขายดีๆนะครับคืออยู่ดีๆเราจะค้าขายดีมันเป็นไปไม่ได้ในยุคเศรษฐกิจอย่างเงี้ย ต้องมีครูบาอาจารย์ช่วยเหลือนะครับ อยู่ดีๆจะขายของได้เป็นแสนเป็นล้านเนี่ยมันไม่มีทางนะครับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ล้วนๆนะครับเนี่ยแล้วก็เนี่ย มามาหาท่านมากราบท่านมาหยอดตู้ทำบุญนะครับเนี่ยอาจารย์จะบอกนะครับเตรียมแบงค์ย่อยเนี่ย สักประมาณสามร้อยบาทเนี่ยแบงค์ยี่สิบเนี่ยหยอดเต็มตู้แล้วอะครับผมมันไม่ได้อะไรมากมายขนาดนั้นเรากินข้าว เอ็ม เค เป็นพันๆนะครับทำบุญกับพระพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องน้อยมาก แล้วเหนือสิ่งอื่นใดคือเรารวยเร็วอะครับผม รวยเร็วแล้วรวยตลอดอะ ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่เท่าเงินบัญชีหรอกครับอาจารย์บอกไว้เลย นะครับ มาเลยครับมาเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับ มาช่วยกันจรรโลงพระพุทธศาสนาอย่าปล่อยให้วัดสกปรกนะครับ ลานจอดรถโอ้โห สกปรกมากเลยถ้าถ้าวัดมีเงินเยอะนะครับ คงจะไม่เป็นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เนี่ย ศักดิ์สิทธิ์นะครับลองดูอาจารย์จะบอกว่าใครอยากของานขอพรขออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาเลยนะครับมาเลย ถ้าเราขายเสื้อผ้าถ้าเราขายเสื้อผ้าให้ติดตรงจีวรสังฆาทินะครับ ถ้าเราขายอะไรให้เราติดตรงนั้นของท่านเมื่อกี้อาจารย์ขายแหวนเมื่อกี้อาจารย์ขายแหวนขายสร้อยข้อมืออาจารย์ก็จะติดตรงที่แหวนไอ้ตรงที่นิ้วท่านนะครับอย่างหนูพิงเนี่ยก็ต้องติดตรงสังฆาทินะครับอย่างคุณพรเนี่ยสมมติว่าคุณพรอยากขายที่คุณพรก็ต้องติดอุ้งเท้าท่าน อ่าจำไว้นะครับใครอยากขายที่ขายบ้านต้องติดตรงอุ้งเท้าตรงพระแม่ธรณีนะครับเนี่ย
แล้วพระอะครับ
ขายพระต้องติดตรงหน้าอกครับผม ติดตรงคอติดตรงหน้าอกครับผม นั่นแหละ ใครใครเหลือทองนะครับใครใครลืมนะครับคนไหนขายพระติดตรงคอตรงหน้าอกท่านนะครับติดตรงคอตรงหน้าอกท่านนะครับใครอยากขายที่ติดตรงอุ้งเท้านะครับผมเนี่ยจำไว้นะครับศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย นะครับผม มานะครับมาช่วยกันนะครับวัดกิ่งแก้วนะครับ โมทนาสาธุนะครับคลิปนี้พอแล้ว